ป้าหมอพร้อมให้คำตอบทุกท่าน ที่หมดทางออก หมดความหวัง ป้าหมอช่วยได้
สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 13 นะคะ พฤศจิกายน 2568 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันนะคะคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็กดติดตามด้วยใครต้องการเช็คดวงนะคะส่วนตัวนะอีก2เดือนนะคะที่จะสิ้นปีชัดเจนดูดวงลายมือลายเส้นพร้อมกับไพ่ยิปซีปกติ599นะคะลดเหลือพิเศษสุด399นะคะพี่น้องคะหมดเขตวันที่15พฤศจิกายนนี้นะคะพี่น้องคะเนาะยังไงแล้วก็จองด่วนเนาะเราก็จะได้เช็คดวงกันอย่างละเอียดนะคะพี่น้องนะขอขอบคุณนะคะพี่น้องที่อุดหนุนและติดตามรับฟังรับชมเสมอมาขอขอบคุณผู้ที่ร่วมบุญกันมาขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงรวยรวยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันเนาะว่าจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษในวันพรุ่งนี้ใบแรกมาแล้วขึ้นไพ่ดีมากเลยนะคะพระสังฆราชนะคะนั่นหมายความว่า เป็นคนที่สมถะสมดุลหาความรู้ใส่ตนเองนะคะเป็นคนที่หาความรู้ใส่ตนเองนะคะหรือไม่ก็อบรมผู้อื่นนะคะให้ความรู้ผู้อื่นได้ด้วยเรื่องของการเงินนะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีเงินเข้ามามีคนนำแนวทางช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้กับพี่น้องวันอาทิตย์อะค่ะนะคะแล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์ มีสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องสุขภาพนะใครที่ปวดเข่าบ่อยๆระวังเข่าด้านซ้ายนะคะความดันต่ำนิดๆนะสุขภาพและมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่มีปัญหาบางอย่างที่เก็บเอาไว้คนเดียวและยังไม่สามารถแกะได้เนี่ยนะถ้าไม่ไหวเราก็ต้องนะคะปรึกษาคนรักคนในครอบครัวให้ช่วยกันแกะให้ช่วยกันแก้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ขาอย่าได้กลัวอย่าได้กังวลนะไพ่บอกแล้วว่าถ้าคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพนะคะ ปฏิบัติดีเป็นคนดีว่างั้นเถอะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัญหาอยู่สามารถที่จะจัดการแก้ไขมันได้เป็นอย่างดีอย่าได้กังวลไปนะไพ่บอกแบบนี้เลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์จ๋า ไม่มีอะไรเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข51นะคะและก็720 51720ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นขึ้นเดวิลให้ระมัดระวังการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่โอเคในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษอย่าเกิดความโลภนะคะและก็อาจจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะย้ายที่อยู่อาศัยหรือย้ายตำแหน่งงานเป็นไปในทางที่ดีมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนรักให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีและก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะออกเดินทางอยากพักผ่อนอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอย่างมองโลกในแง่ดีคือพี่น้องวันจันทร์นะคะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราคำนวณของเราขึ้นมาเองส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข 1540 1540 ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นขึ้นไพ่ราชินีพระจันทร์มีลางสังหรณ์แม่นๆเซนส์พิเศษแรงๆให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักกันนะคะแล้วก็อาจจะรอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของกิจการการงานนะคะและก็สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะพิเศษสุดเลยก็คือเรื่องสุขภาพเหมือนกันนั่นหมายความว่าในส่วนของช่องท้องกระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนหรือภูมิแพ้นะคะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในวันพรุ่งนี้อาหารเป็นพิษอาจจะเป็นไปได้และให้ระมัดระวังจะมีเรื่องผิดใจกันกับบริวารมีปากมีเสียงจะเป็นบริวารนะคะคนในครอบครัวบุตรหลาน นะพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายของเรารวมถึงบริวาร ในที่ทำงานนะคะพี่น้องขาระมัดระวังเป็นอย่างดีเพราะว่าขึ้น Tower พี่น้องวันอังคารขาระมัดระวังนะคะ มีระวังหลายเรื่องอยู่เหมือนกันในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข2 9 1 3 6 2 9 1 3 6 ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธ กลางวันพุธกลางวันขึ้นไพ่ครอบครัวดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องคะไพ่ครอบครัวนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าลงตัวอบอุ่นรักสามัคคีนะคะพี่น้องจ๋าอุดมสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการงานก็มีโปรเจกต์งานเข้ามามีโอกาสนะคะที่จะเริ่มโปรเจกต์งานใหม่ๆนะมีไฟมีพลังอยู่ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะก็สามารถที่จะจัดการแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีสำเร็จชนะนั่นเองรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีโดยเฉพาะในเรื่องของการงานฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันก็ถือว่าดีนะคะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข10แล้วก็56 1056ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนนั้นบอกว่า1ไม้เท้านะคะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาสอบงานติดนะคะเอ้ยเยี่ยมจังแล้วก็โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวพุธกลางคืนสามารถที่จะจัดการนะคะปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้นะคะสิ่งที่จะต้องเตือนก็คือมีความรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ปกตินะคะหรือบ้าพลังไปหน่อยอันนี้ให้ระมัดระวังบริวารจะหนีหมดนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจเลือกก็ขอให้พี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดก็แล้วกันระวังสุขภาพนิดนึงนะกระดูกนะคะกระดูกเอ็นข้อกระดูกนะคะปวดเนื้อปวดตัวรวมถึงสายตาดวงตาเป็นพิเศษด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข14แล้วก็42 1442ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ระมัดระวังในเรื่องของบริวารจะทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้ให้หน่อยในวันพรุ่งนี้ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นดีเยี่ยมเลยนะมีเงินก้อนเข้ามามีโชคมีลาภนะสามารถควบคุมเงินบริหารจัดการการเงินได้แล้วก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการบุญการกุศลนะคะหรือไม่ก็ปฏิบัติธรรมหรือไม่ก็นะคะ ทำบุญให้ทานนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะสิ่งที่จะต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือระวังเรื่องของความคิดเยอะความเครียดสะสมระวังสุขภาพใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนมีโอกาสกำเริบได้นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับแฮงแมน เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข54912 54912ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะมีความรู้สึกว่าเบื่อเซ็งนะคะเซ็งบริวารแวดล้อมนะคะไม่ค่อยที่จะอยากรับความช่วยเหลือจากใครนะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักกันอารมณ์อย่าร้อนนะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ขึ้นไพ่ Wheel of Fortune พี่น้องอย่าได้อัวอย่าได้กังวลอย่าได้ห่วงเนาะมีโอกาสนะคะพลิกปาฏิหาริย์เกิดมีโอกาสนะคะจะมีเงินก้อนโตเข้ามาในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะความอุดมสมบูรณ์นี่บังเกิดแน่นอนนะคะฉะนั้นให้เรานะคะทำปัจจุบันให้ดีนะคะทำปัจจุบันให้ดีนะไม่ต้องไปเซ็งไม่ต้องไปเบื่อนะคะพี่น้องคะอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักกันคือพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มีคนส่งให้มอบให้เลขหน้าไพ่ให้เลข4 103 4103ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นบอกว่าอย่างไรบอกว่าสามเหรียญสามเหรียญนั้นเจรจาเป็นเงินเป็นทองค้าขายดีมีออเดอร์รัวๆมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือครูบาอาจารย์เข้าข้างช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์มีโชคมีลาภเข้ามาโชคก้อนโตๆนะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะแถมลงทุนอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะคะเลื่อนเป็น step เก็บเงินได้พี่น้องวันเสาร์ขาดวงคุณเปิดนะฉะนั้นสาธุรับคำทำนายนะคะทุกเรื่องเปิดหมดเลยนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ไม่พูดมากเจ็บคอเลขนำโชคมาจากไหนมีคนส่งให้มอบให้หรือเลขที่บ้านก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข3 4แล้วก็1 8 3 4 1 8ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ